สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ก็ มาเร็วนะครับ วันนี้มาเร็วนะ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆชาว TikTok นะ วันนี้เพื่อนๆชาว TikTok มาแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกันประมาณ 2 ทุ่มนะครับ มาเจอกันช่วง 2 ทุ่มนะครับ ดู เดี๋ยวตอนนี้รอเพื่อนๆอยู่นะครับ สวัสดีนะครับ โอเค นี่นะ เพื่อนๆชาว TikTok จะได้เห็นชัดๆนะครับ โอเค นะ ดูFacebook ก่อนว่ามาหรือยังนะครับ แต่ตอนนี้เราเห็นชัดๆนะครับ โอเค นะ มีเสียงด้วย สวัสดีครับ สวัสดี Facebook ก่อนว่ามาหรือยัง โอเคนะฮะ <laughs> มีไฟด้วยนะ สวัสดีเพื่อนๆ TikToker นะฮะ ชาว TikToker ตอนนี้มีอยู่กันกี่คนเอ่ย
ตอนนี้ชัด โอเค
ตอนนี้มีอยู่6คนเนาะ โอเคกำลังมานะครับ
มีเสียงด้วย
อือฮึ
สวัสดีครับ สวัสดี Facebook ก่อนว่ามาหรือยัง เดี๋ยวผมแชร์ใน
นะ
Facebook ก่อนนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆ
เขียนโพสต์
TikToker นะฮะ
โอเค
ตอนนี้มีอยู่6คนเนาะ โอเคกำลังมานะครับ
มีเสียงด้วย
แชร์ไปใน
สวัสดีครับ สวัสดี
เพจตัวเองด้วยนะครับ
Facebook ก่อนว่ามาหรือยัง
หน้าเพจเนาะ
เดี๋ยวผมแชร์ใน Facebook ก่อนนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆ
กิจกรรมเขียนโพสต์
TikToker นะฮะ
มีหรือยัง อ๋อยังเลย
ตอนนี้มีอยู่6คนเนาะ โอเคกำลังมานะครับ
แชร์ไปใน
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆ
เพจตัวเองด้วยนะครับ
ชาว TikTok กำลังมาถึงนะครับ
หน้าเพจเนาะ
เดี๋ยวมันดูมืดๆยังไงไม่รู้เนี่ย นะ
แชร์ใน Facebook ก่อนนะครับ
ดูมืดเนาะ เพื่อน
กิจกรรม
ดูมืดๆนะครับ TikToker นะฮะ ดู อันนี้ดูดิมืดไหมนะครับ
อ๋อยังเลย
โอเคนะครับ ไม่น่าจะมืด
โอเคกำลังมานะครับ
นะฮะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆไลฟ์โชว์นะ
แชร์ไปใน เพจตัวเองด้วยนะครับ TikTok กำลังมาถึงนะครับ
หน้าเพจเนาะ สวัสดีนะครับ ไงไม่รู้เนี่ย นะ
แชร์ใน Facebook
ดูมืดเนาะ เพื่อน
ครับ
ดูมืดๆนะครับ TikToker นะฮะ ดู อันนี้ดูดิมืดไหมนะครับ โอเค
เลย
นะครับ ไม่น่าจะมืด โอเคนะครับ นะฮะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆ
แชร์ไปใน เพจตัวเองด้วย
เหมือนว่าไลฟ์โชว์จะมืดๆมาถึงนะครับ
TikTok กำลังมาถึงนะครับ
ปรับกล้องใหม่สวัสดีเพื่อนๆนะครับกำลังมาตอนนี้นะ
สวัสดีนะครับ
รอเพื่อนก่อนนะครับรอเพื่อนอยู่ใน
ดูมืดเนาะ
ซูมก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง
เพื่อน
มาหรือยังเอ่ย
ดูมืดนะครับ
TikToker นะฮะ ดูนะครับ โอเคนะครับ ไม่น่าจะมืด
ดีครับสวัสดีเพื่อน
สวัสดีชาว TikTok นะครับ10 คนดู
เหมือนว่า
ไลฟ์โชว์
ตอนนี้นะครับวันนี้มาคุยกันนะครับเรื่องคริปโตนะ
กล้องจะมืดๆ กำลังมาตอนนี้นะ รอเพื่อน
คุยกันดูนะครับเกี่ยวกับ
นะครับรอเพื่อนอยู่ใน ดูมืดเนาะ
ตลาดเป็นไงบ้างครับช่วงนี้นะตลาดกำลัง ดูดีเนาะ ตลาดกำลังดูดีเลยนะครับเพราะว่า Bitcoin มันขึ้นเนาะ <laughs> หลายคนนะครับตอนนี้กำลังลุ้นนะ ลุ้นว่า มันจะขึ้นไปได้อีกเท่าไหร่นะครับ <laughs> เดี๋ยว ผมแชร์ หน้าเว็บ ให้ดูนะครับแป๊บหนึ่ง ตลาดเป็นไงบ้างครับช่วงนี้นะตลาดกำลัง ดูดีเนาะ นี่ให้ดูนะครับ ขอบคุณเพื่อนชาว TikTok นะครับกำลังเริ่มติดตามวันนี้นะเนี่ยผมจะให้ดูกราฟของเหรียญ Bitcoin นะครับนี่เห็นไหม ด้านหลังผมเลย <laughs> มองเห็นไหม <laughs> นะ มองเห็นไหมนะครับนี่เดี๋ยวใส่กล้องขยายก่อนโชว์นี่ นะ กำลังมากำลังดูดีไหมครับ บิตคอยน์กำลังพุ่งเลยนะ เลยจุด 24,000 มาแล้วนะครับเลยจุด 24,000 มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ นี่นะฮะ เลยจุด 24,000 มาแล้วอันนี้ time frame ชั่วโมงนะครับ นะ ดูจุดนี้นะครับนี่จุดเข้าซื้อนี่เป็นไง เป็นไงนะครับ ตัว indicator แล้วก็ตัว indicator นี้บอกภูเขาด้วยนะ ว่า จุดที่ ใกล้ เข้าใกล้ ไม่ใช่จุดใกล้ <laughs> indicator นะครับก็คืออยู่ในโซนเขียวนะครับแล้วก็มี ตัวบ่งชี้นะครับว่าให้ซื้อโซนนี้ได้แล้วก็กินกำไรไปนะครับวันนี้ถ้าเกิดใครลองไว้นะ ใคร short ไว้ก็ ช่วยไม่ได้นะครับ <laughs> สวัสดีครับเพื่อนใหม่นะครับที่กำลังเข้ามานะเพื่อนที่กำลังเข้ามา นะครับโอเค สลับที่กันก่อน สลับกล้องนิดนึงโชว์นะครับดูข้างหลังผมได้นะ ใครที่ ลุ้น เหรียญBTC อยู่นะครับ นะ มาดีแน่นอน นะครับ มาดีแน่นอน วันนี้นะครับผมจะมา เล่าเรื่องอันนี้ให้ฟัง เล่าเรื่อง robot เนาะ AI ตัว robot ให้ฟังนะครับ ว่ามันใช้งานยังไงแล้วก็ มันทำกำไร ได้ยังไงนะฮะ มาเราจะเล่าให้ฟังเนาะ รอสักครู่เดี๋ยวผมแชร์ จาก เพจผมก่อนนะครับ แชร์ในเพจก่อนเนาะเอ้า สักครู่นะครับ เพจสมชาย ออกไปก่อน เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะครับเดี๋ยว จะเข้ากันไลฟ์เลย นะครับแล้วก็ขอแชร์แป๊บหนึ่ง ขอแชร์ก่อนนะครับ